แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของเราก็กำลังสุกค่ะ เก็บผักไปขายนะคะ พอได้ค่าขนมเด็กๆค่ะ นี่ ลูกไหนเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูแบบนี้เราก็เก็บเลยนะคะ เริ่มมีเค้าโครงเป็นสีชมพูเก็บเลยค่ะ ถ้าปล่อยให้สุกมันจะเละนะคะ เราก็เก็บแบบนี้ไปเวลาลูกค้าซื้อไปก็จะไปสุกอยู่กับลูกค้านะคะ นี่ สีแบบนี้เก็บเลยค่ะ สีชมพูนะคะ ออกขาวๆชมพูค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆไปขาย พอมีตังค์ซื้อขนมให้เด็กๆนะคะ อยู่ข้างใน ข้างในสุกเน่าแล้วค่ะ ลูกเน่าแล้วก็มี เดี๋ยวลูกไหนเน่าแล้วก็มาบีบแล้วก็เพาะเมล็ดต่อได้นะคะ มีแมลงมากินด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็มีต้นใหม่เกิดมาให้เรานะคะ ค่อยถอนไปปลูกนะคะ เก็บเสร็จแล้วค่อยนำไปล้างนะคะ ก็มีต้นสวยต้นไม่สวยนะคะ เหมือนต้นบางต้นก็จะตายแล้วก็มีค่ะ ลูกออกสีชมพูเราก็เก็บเลยนะคะ <laughs> ก็ต้นนี้ก็ล้มแต่ก็ไม่ได้ผูกขึ้นกับไม้นะคะ ก็เลยปล่อยให้เขานอนอยู่อย่างนี้เลยค่ะ พันธุ์นี้ลูกค่อนข้างใหญ่ดีนะคะ มันก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็ดีใจค่ะที่แล้งจัดๆมา แต่ว่าเขาก็ยังไม่ตายนะคะ ก็ยังยืนต้นอยู่ก็ยังไม่ไหม้นะคะ ลำต้นเขาก็ไม่ไหม้ก็ยังมีให้เราได้เก็บนะคะ บางต้นก็เหมือนจะตายแล้วนะคะ เหมือนจะไม่รอดแล้วก็มี <coughs> จะได้ตัดแมงลักไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ลืม <laughs> พยายามไม่ลืมนะคะ เสียงเปลี่ยนๆไม่ค่อยสบายนะคะ พริกก็อาจจะไม่เยอะนะคะ ก็เป็นแปลงกุ้ยช่าย นี่ก็ขยายเพิ่มอีกแล้วนะคะ ก็พยายามหาเวลาขยายเพิ่มอีกอยู่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกผักเสี้ยนนะคะ ยังไม่ได้มาเก็บนะคะ เก็บไว้หว่านตอนหน้าฝนนะคะ เขาเกิดขึ้นมาตอนหว่านแล้วเขาเกิดไม่เยอะ เราต้องเก็บเมล็ดเขาไว้หว่านตอนหน้าฝนนะคะ เอาไว้ทำผักดองค่ะ ส้มผักเสี้ยนเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บๆเด้อ เก็บยังไม่หมดนะคะ ตรงนี้ คุณนะ เดินผ่านผักเสี้ยนก็ได้กลิ่นหอมๆเลยนะคะ หอมผักเสี้ยนนะคะ ไปโดนต้นเขาก็ได้กลิ่นเลยค่ะ เสียงป้าหยอกหลาน ป้าสิลงไปเกียหมูเนาะจ้า สวนรกๆนะคะ นี่ค่ะพริก เดี๋ยววันนี้จะเก็บพริกสักประมาณ 2-3 ถุงนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยวมันจะมีผลเน่านะคะ เดี๋ยวมันจะเสียหายทิ้งไปเฉยๆ เราก็เก็บไปขายด้วยกันนะคะ พริกเครือค่ะ พริกเครือหรือพริกกะเหรี่ยงนะคะ เผ็ดหอมดีจ้า ถ้าเราไม่ใส่ใจก็เน่านะคะ เก็บไปเลย แบบนี้ก็เผ็ดมากๆแล้วนะคะ นี่ลูกประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องเหลืองนะคะ ลูกประมาณนี้ก็เผ็ดแล้วค่ะ ดกๆเลยนะคะ ไม่ได้ชี้ขึ้นข้างบนนะคะ เขาหนักเขาก็โน้มตัวลงมาข้างล่างค่ะ ต้นนี้ค่อนข้างจะผลใหญ่นะคะ เก็บไปค่ะ เผื่อมีใครสนใจก็ซื้อไปถุงละ10 บาท กินได้นานนะคะ เพราะว่าแม่หมูให้เยอะนะคะ 10 บาทให้เกือบ20 บาทไปเลยนะคะ พี่ที่เขาเคยขายพริกเขาบอกโอ้ยไม่ต้องให้เยอะขนาดนั้น โอ้โห ขนาดให้น้อยๆก็ยัง ขายยากๆอยู่นะคะ ก็เลย เราก็เป็นคนปลูกเองนะคะ เขาก็ออกผลผลิตมาให้เราเรื่อยๆ เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่า จะให้น้อยให้เยอะ <laughs> เก็บๆไปเลยค่ะ ส่วนมากก็จะให้เยอะทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเป็น ชาวสวนใจดีนะคะ ให้เยอะ <laughs> ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะในการเก็บพริก ว่าหาเวลาว่างมาทำค่ะ แดดค่อนข้างร้อนมากๆค่ะ ขนาดเช้าๆนี่แดดเผาไหม้เลยนะคะ เหงื่อนี่ย้อยเลยนะคะ ร้อนค่ะ อากาศบ้านเราสุดยอด สมกับเป็นช่วงหน้าร้อนเลยนะคะ เด็กๆก็ดูการ์ตูนรอแม่อยู่ที่เถียงนานะคะ ต้นอื่นก็มี <coughs> ลูกแก่บ้างไม่แก่บ้างออกมาผสมกันไปนะคะ ช่วงฤดูฝนแม่หมูกะว่าจะ ขึ้นยกคูให้เขานะคะ จะทำให้เขารอดตายช่วงหน้าฝนค่ะ ถ้าเกิดเป็นสภาพแบบนี้ก็คือไม่รอดนะคะ เดี๋ยวหน้าฝนแม่หมูจะ ใช้จอบยกดินขึ้นตรงโคนเขานะคะ เพื่อไม่ให้น้ำขังรอบโคนนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ต้อง ทำให้เขารอดตายในหน้าแล้งก่อนนะคะ เพราะว่า พริกชนิดนี้ อยู่ได้นานนะคะ หลายปี ถ้าเราดูแลดีๆ ถ้าไม่มีแมลงมาเจาะกินต้นกินรากเขาพริกชนิดนี้อยู่ได้หลายปีนะคะ แล้วก็ดูแล หน้าแล้งก็ ทำเป็นร่องน้ำให้เขานะคะ ใครที่มีระบบน้ำดีก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ส่วนแม่หมูระบบน้ำยังไม่ดีนะคะ ก็ทำเป็นร่องน้ำให้เขาก่อน ส่วนหน้าฝนก็จะยกคูขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้รากเน่านะคะ นี่ค่ะ ผลผลิต เดี๋ยวจะพาไปเก็บ เดี๋ยวจะพามาเก็บพริกต่ออยู่นะคะ แต่ว่าแม่หมูจะ อำลาพี่น้องนะคะ พามาเก็บมะเขือยาวอำลาพี่น้องนะคะ ฝั่งนี้ก็หญ้าเต็มเลยค่ะ ยังไม่มีเวลานะคะ สงสัยเหมือนกันว่าปลูกอะไรทำไมปล่อยให้หญ้ารกเต็มเลย นี่ ต้นนี้มีแต่ลูกสวยๆเลยค่ะ มะเขือยาวสีม่วงนะคะ มีอีกไหม มีอีกไหม มีลูกหนึ่งใหญ่ๆ สงสัยจะเน่าแล้วนะคะ มีอีกไหม เหมือนแมลงจะมากิน ก็กะว่าจะมาถางหญ้าตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ <coughs> สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยค่ะ